You still looking at me? Why you looking at me?
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนบวกการ์ดอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเป็นของเชียงรายนะครับ เป็นใครนะครับ ไปดูเลยครับว่าเราจะเด็ดใครว่าบวกการ์ดใครนะครับ ไปดูเลย นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ ต้องมีการ์ดของเชียงรายก่อนนะครับ นี่ครับ การ์ดเชียงรายนะครับ ใส่นะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวไปดูนักเตะกันก่อนนะว่าเราจะเอาใคร ไปดูก่อนนะครับ นี่ครับหัวทองทอง นี่ครับนักเตะที่เราจะเอานะครับศิวกร ใช่ศิวกรไหมครับน่าจะศิวกรนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราบวกการ์ดนี่ครับไม่ใช่ นี่นะครับ การ์ดตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ นี่ครับกดเข้าไปเลยนี่ครับก็จะเหลือนักเตะประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8คนนะครับเหลือประมาณ8คนนะครับ แล้วเราก็นี่ครับนักเตะตัวที่เราจะเอานะครับหัวทองนะครับ แล้วก็ไปที่เท้าซ้ายครับเท้าซ้าย เท้าซ้ายก็จะเหลือตัวเดียวเลยนะครับ นี่นะครับศิวกรตัวเดียวเลย นี่นะครับ ใครยังไม่ได้ลองทำตามเลยนะครับ นี่นะครับบวกการ์ด3การ์ดครับ นี่ครับ แล้วไปดูหน้าตาเลยนะครับ นี่ครับว่าเหมือนไหมนะครับ ไปดูกันเลยประเทศไทยมาแล้วนะครับ เบอร์10นะครับศิวกร แต่ผมไม่รู้ว่านามสกุลอะไรนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาได้เลยครับจำชื่อไม่ค่อยได้ครับ ผมไม่เก่งอังกฤษ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย